ทุกคนเตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อมเพื่อจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้นในช่วงต้นปี หกหก นะครับ เพราะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในที่ประชุมของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.เขามีมติเห็นชอบใน สาม ทางเลือก สอบถามความคิดเห็นพี่น้องประชาชนครับ เกี่ยวกับค่าไฟในงวดเดือนมกราคม ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะเลือกแนวทางไหน ซึ่งแต่ละแนวทางเป็นการปรับขึ้นค่าไฟทุกแนวทางเลยนะครับ เริ่มจากแนวทางแรกครับ ให้มีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที เป็น สองร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าแปด สตางค์ต่อหน่วย จากณปัจจุบันครับค่า เอฟ ที บ้านเราอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเลือกแนวทางนี้จะทำให้การชำระหนี้ที่มีอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.หมดไวขึ้นครับ หมดภายในเวลา หนึ่ง ปีเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือค่าไฟฟ้าเฉลี่ยปลายทางนี่แหละครับ จะกระโดดขึ้นมามากเลยนะครับ จะมาอยู่ที่ หกบาทสาม สตางค์ต่อหน่วยด้วยกัน จากณปัจจุบันค่าไฟบ้านเราอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยครับ ทางเลือกที่สองครับ ปรับขึ้นค่า เอฟ ที มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่ สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งถ้าเกิดเลือกแนวทางนี้ จะทำให้การชำระหนี้ให้กับกฟผ.จะหมดช้าหน่อยครับ คือหมดภายในเวลา สอง ปี แล้วสุดท้ายปลายทางค่าไฟก็จะปรับเพิ่มขึ้นมาพอสมควรอยู่ โดยจะมาอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย และทางเลือกสุดท้ายแนวทางที่สามนะครับ คือเก็บค่า เอฟ ที อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง สตางค์ต่อหน่วย ถ้าเกิดเลือกแนวทางนี้ครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตยังต้องรับภาระต้นทุนแทนประชาชน อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ แล้วสุดท้ายปลายทางค่าไฟจะปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย โดยจะมาอยู่ที่ ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยครับ ถามว่าทำไมทุกๆทางเลือกยังคงต้องมีการปรับขึ้นค่าไฟอยู่ดี กกพ.เขาบอกแบบนี้ครับ เพราะณปัจจุบันนี้สัดส่วนในการใช้เชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของบ้านเรา เชื้อเพลิงหลักที่ยังคงมีการใช้อยู่ครับ ยังเป็นก๊าซธรรมชาติ โดยคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วปัญหาก็คือตอนนี้ราคาก๊าซธรรมชาติยังคงมีการปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่นั่นเองครับ รวมถึงไทยเรายังมีความจำเป็นต้องซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นลาวแล้วก็มาเลเซีย สัดส่วนอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ จะเลือกแนวทางไหน ไปแสดงความคิดความเห็นของท่านกันได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกพ.ครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ แล้วจากนั้นเขาจะมีการสรุปนะครับ ว่าประชาชนเลือกแนวทางไหน หนึ่ง สอง หรือว่า สาม ครับ ฝากกด Subscribe YouTube ช่อง MONAI Channel ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ดีมีประโยชน์ที่เกิดขึ้นรอบโลกครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางนะครับ กับ TikTok โมไน underscore y ขอฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ